ในพิธีวันนี้นะครับ
คุณสำราญรองผู้ว่า จังหวัดตรังเป็นอย่างยิ่งที่ได้ หลวงพ่อแก่บัวเพชร อันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่และ พืชผลจากภัยธรรมชาติและศัตรูพืช ความสัมพันธ์อันดีต่อกัน โดยมีหน่วยงานราชการองค์กรพื้นเมือง ให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าประเพณีของท้องทำบุญรับขวัญข้าวใหม่เป็นประเพณีที่สืบทอดเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน และวัฒนธรรม และภาคส่วนคณะสงฆ์ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้กล่าวเปิดโครงการ
เป็นวิถีชุมชน ตั้งแต่เกิดมาจนถึงปัจจุบัน กินข้าว วันนี้ในพื้นที่2โรงเรียนผู้สูงอายุ และอีกหนึ่งกลุ่มของพี่
ตบมือดังๆเป็นเกียรติพี่น้องครับ คนที่จ้องที่ได้รับรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับเป็นของ หมู่ต่อไปเป็นการแข่งขันกันติมก้าวกับแปดหมู่แปดหมู่แปดอยู่ไหน
ตันสว่างเป็นเกษตรตำบลนาปลาเรานี่แหละ
ต้องเคี่ยวไว้แบบนี้เคี่ยวไว้ ต้องเคี่ยวไม่ต้องเคี่ยวไว้แบบไม่มีน้ำแบบนี้
ได้เลย
โขงนองหน้านะครับตามกันนะครับตัวบ้านโค้งและทำหน้าลังบ้านเรานะครับบ้านเราไม่พอว่า
ร้อยตรงที่ไม่หลังมือนี่นะ จะได้ไหมซึ่งเปล่าที่บ้านเนี่ยมันร้อยกว่าเปล่าที่อื่นแบบดูมั้ง
ข้อมูลสถิติที่ ชนและก็ฝ่ายปกครองนะคะ ขอเรียนเชิญ
ดำนาเป็นป่ะ ทำไมก็ต้องต่อ
ได้รู้จักข้าวโบยอดม่วงค่ะว่าข้าวโบยอดม่วงของเรามาจากบอกคุณครูหรือว่าบอกบุคลากรภายในโรงเรียนค่ะได้มา
อยากให้น้อง นะคะ ในการที่ว่า ปลูกฝัง
มาเรียนรู้ว่าข้าวโบยอดม่วงของเราเนี่ยได้ขึ้น GI เป็นของจังหวัดแล้วนะคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนเป็นการดำค่ะ เป็นการดำนาก็คือมันจะร่นระยะในการ
นั้นคนเราจะนิยามชาวนาว่าเป็นกระดูกสันหลังของ
บ้าง ในเมื่อน้องเป็นครอบครัว
ผู้เข้าประกวดคะขออนุญาตเชิญขึ้นบนเวทีได้เลยนะคะ นางพันสมาธิค่ะ ค่ะ นางสมจิตหมูเริงหมู่ที่ 9 ค่ะ กองเชียร์ เอาที่ทำพันอะไรนะคะ ก็
60 กว่าปีแล้ว <laughs> เพราะว่าตั้งแต่อายุที่ตรงนี้แหละแต่ก็อภัยกัน เพราะว่า